กรณีผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หก นั้นนำเด็กไร้รัฐจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เข้ามาเรียนไกลถึงในจังหวัดอ่างทอง จนกลายเป็นคดีความยังถูกตั้งคำถามนะคะ กลับไปที่ต้นตอของเรื่องนี้ว่าเพราะอะไรผู้ปกครองของนักเรียนนับร้อยคนถึงตัดสินใจส่งบุตรหลานให้ข้ามชายแดนมาเรียนไกลขนาดนี้ คุณโกวิทบุญธรรมไปติดตามเรื่องราวของเด็กๆกลุ่มนี้ค่ะ
ก็คือถ้าพวกหนูไปนี่หนูกลัวว่าเนี่ยค่ะเขาจะไล่หนูกลับมาอีกทีนึงอย่างเงี้ย
ถูกปฏิเสธในการที่จะให้เข้าสู่ระบบการศึกษาอีกครั้งหนึ่ง
นี่เป็นครั้งแรกในรอบสี่เดือนที่เด็กนักเรียนบางส่วนยังเดินทางข้ามชายแดนแม่สายกลับมาไทยเพื่อเจอกับครูปุ๊กัลยาทาสมผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หก ที่เคยมารับพวกเขาถึงชายแดนพาไปเรียนหนังสือถึงจังหวัดอ่างทอง
ทำเรื่อง การจัดการศึกษา
เด็กชายคนนี้เป็นหนึ่งในหนึ่งร้อยยี่สิบหกคน
ของเด็กนักเรียน
ที่ถูกส่งกลับ
ยี่สิบหกคนจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหก
เขาพยายามเรียนรู้ภาษาไทยด้วยตัวเอง พอตั้งแต่ถูกทางการไทยผลักดันกลับ
ที่ถูก
ก็ยังไม่ได้เรียนหนังสือและถูกปฏิเสธการเข้าเรียน
เขาบอกว่าถ้าไม่มีเอกสารอะไรแบบเนี้ยเขาบอกว่าไม่รับครับ
เราก็อยากเรียน
ครับ
แล้วทำไมถึงเราถึงอยากเรียนนะครับ
ก็อยากรู้อยากรู้ภาษาไทยแล้วก็อยากศึกษาเหมือนคนอื่นบ้างครับ รู้สึกเสียดายนิดนึงครับ
เสียดายอะไรครับ
ก็เสียดายที่ไม่ได้เรียนครับ
ผู้ปกครองของเด็กนักเรียนเปิดเผยกับไทย พี บี เอส ถึงเหตุผลและความจำเป็นที่ลูกเข้ามาเรียนในประเทศไทย
ทำไมเขาถึงอยากมาฝั่งไทยอะครับ มาเรียนที่ฝั่งไทย
เพราะว่าเอ่อการศึกษาก็ค่อนข้างแบบดีกว่าแล้วก็เข้าสังคมได้ง่ายกว่าค่ะ
อืม
ค่ะ
เขาอยากทำงานในเมืองไทยไหม
เอ่อ ไม่จำเป็นว่าได้งานที่เมืองไทยไหมค่ะแต่ว่าขอแค่เขาให้ให้มีความรู้แล้วก็สื่อสารกันได้แค่นี้ก็พอค่ะ
ขณะที่เด็กหญิงคนนี้ หลังหลุดจากระบบการศึกษา แม้เธอจะอยากกลับเข้ามาเรียนแต่บาดแผลให้ออกจากการศึกษากลางคันและส่งกลับประเทศต้นทาง ทำให้เธอต้องหยุดความฝันที่จะเรียนต่อ
ค่ะ
อืม ถ้าเขาให้กลับไปเรียนที่อ่างทองอีกไปไหมหรือ
ไม่ไปแล้วค่ะ
ทำไมล่ะครับ
ก็คือถ้าพวกหนูไปนี่หนูกลัวว่าเนี่ยค่ะเขาจะไล่หนูกลับมาอีกทีนึงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แต่อยากเรียนไหม
อย่านี่อย่าเรียนค่ะ
อืม แล้วอยากเรียนที่ไหน
อืมอย่าเรียนใกล้ๆบ้างค่ะ
การดำเนินคดีกับครูปุ๊และพวกห้าคนในข้อหานำพาบุคคลต่างด้าวเข้าเมือง อาจเป็นการแก้ปัญหาของรัฐไทยตามกฎหมาย แต่เด็กหนึ่งร้อยยี่สิบหกคนยังไม่มีที่เรียน เพราะโรงเรียนตามแนวชายแดนแม่สาย กลัวความผิดซ้ำรอยครูปุ๊ ทำให้บางคนอาจต้องทิ้งความฝัน
คือตอนนี้เด็กไม่มีที่เรียนค่ะ เพราะว่าตรงไหนก็เขาก็ไม่อยากจะยอมรับเด็กเข้าเรียนเด็กโดยเฉพาะเด็กกลุ่มที่ถูกผลักดันกลับไปประเทศ ซึ่ง เด็กได้ เจอปัญหาจากสถานการณ์ของโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหกมา ก็ถูกปฏิเสธในการที่จะให้เข้าสู่ระบบการศึกษาอีกครั้งหนึ่ง
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครูปุ๊เดินทางมารับเด็กนักเรียนสัญชาติเมียนมา มาเรียนถึงสองครั้ง ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน แต่เด็ก หนึ่งร้อยยี่สิบหก คนถูกผลักดันกลับประเทศเมียนมาแล้ว และยังเหลือเด็กอีกสองคน คือสาลิกาและเปาโล พวกเขาจบการศึกษาชั้นป หก จากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หก และเข้าศึกษาต่อในระดับมัธยมโรงเรียนบางเสด็จวิทยาคม แม้จะมีรหัส จี แต่ทางการไทยยืนยันว่าต้องส่งพวกเขากลับหลังสิ้นสุดภาคเรียนนี้ มูลนิธิกระจกเงาจึงอาสาเข้ามาประสานงาน เพื่อหาที่เรียนให้กับทั้งสองคน เพราะกลัวว่าจะซ้ำรอยเด็ก หนึ่งร้อยยี่สิบหก คนที่ไม่ได้เรียนหนังสือ
แล้วในแง่ของสิทธิมนุษยชนเนี่ย เด็กเหล่านี้อยู่ในสถานการณ์พิเศษ สถานการณ์พิเศษเราก็ต้องสร้าง safe zone พื้นที่ปลอดภัย พื้นที่แห่งโอกาส แห่งความหวัง แห่งความรักความเมตตาให้กับเขา พี่คิดว่าอันเนี้ยอยากเห็นคนไทยคิดอย่างนี้
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบนโยบายการศึกษาเพื่อปวงชน หรือ Education for All หรือมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ต้องได้รับการศึกษาแม้ไม่มีหลักฐานทางทะเบียนราษฎร์หรือไม่มีสัญชาติไทย แต่เด็กนักเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบหก คนสัญชาติเมียนมาที่ถูกผลักดันกลับมีสิทธิศึกษาต่อในประเทศไทยหรือไม่ อย่างเป็นคำถามที่เด็ก หนึ่งร้อยยี่สิบหก คนและผู้ปกครองรอคำตอบจากรัฐบาลไทย โกวิทบุญธรรม ไทย พี บี เอส
มาขอความเป็นธรรมเพื่อที่จะช่วยเหลือเด็ก
รายงาน
ซึ่ง